ฝึกพัฒนาการเกาะยืนตั้งไข่ลูกเนี่ยจะยืนได้น้องจะต้องมีกล้ามเนื้อขาและก็สะโพกที่แข็งแรงนั้นลูกเราอะค่ะจะต้องมีอายุอยู่ที่ประมาณเก้าเดือนจนถึงประมาณสิบสองเดือนแต่แต่แต่ไม่ใช่เสมอไปบางคนเร็วบางคนช้าสิ่งที่แม่โบพูดบางคนก็ตรงตามนี้เลยแต่บางคนก็เร็วกว่านี้บางคนก็ช้ากว่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเจอได้แต่เราต้องดูแลใส่ใจเพื่อที่จะได้ทำให้พัฒนาการของน้องเป็นไปตามที่ควรที่จะเป็นแม่จะรู้ได้ยังไงว่าแบบเนี้ยลูกกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกแข็งแรงแล้วแม่สมมุติว่าเราค่ะจับลูกแบบนี้ค่ะเอาเต้ามายืนที่หน้าขาของเราในลักษณะแบบนี้ลูกเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะดึงดึงดึงนั่นคือเป็นการที่บ่งบอกว่ากล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกเขาอะค่ะมันมีความแข็งแรงเราอะจะเข้าสู่ step ของการที่ฝึกให้ลูกค่ะเกาะยืนเกาะเดินแล้วก็ฝึก step ในเรื่องของการเดินได้แล้วถ้าสมมุติว่าเราอะประเมินแล้วว่าลูกของเรานะคะมีความพร้อมแบบนี้แล้วนะคะสิ่งที่เราอะค่ะจะต้องมีอีกอันนึงคืออะไรคะของเล่นหลอกล่อน้องให้น้องอยู่กับพัฒนาการนั้นๆได้และถ้าเราจะฝึกในเรื่องของการเกาะยืนเราจะต้องมีเครื่องเรือนที่มีความแข็งแรงมั่นคงหรือข้อกั้นก็ได้ค่ะแต่ขอเพิ่ม key อีกนิดนึงนั่นก็คือว่าเครื่องเรือนหรือโต๊ะนั้นๆที่น้องนะคะจะเริ่ม step ของการเกาะยืนหรือว่าตั้งไข่นั้นควรจะมีความสูงพอๆกับอกลูกยกตัวอย่างเช่นเราอะค่ะจะฝึกลูกอ่ะสมมติว่าแม่โบค่ะจะฝึกลูกของแม่โบนะคะเนาะเกาะยืนเราจะฝึกน้องเกาะยืนแบบนี้ความสูงของเครื่องเรือนนั้นๆที่เราจะฝึกอะค่ะก็ต้องอยู่ประมาณสักอกลูกแบบนี้เป็นต้นอ่านะคะแล้วก็ของอะค่ะจะต้องสามารถวางไว้นะคะตรงเครื่องเรือนนั้นๆเพื่อหลอกล่อน้องว่านี่เกาะยืนสิของเล่นของเล่นเขาก็จะแบบเพลิดเพลินในการที่จะเล่นของเล่นแล้วก็จะฝึกพัฒนาการลูกได้โอเคไหมคะจับลูกยืนนะคะเนาะเราก็เทสนิดนึงแล้วก็ให้น้องอะค่ะเกาะโต๊ะเครื่องเรือนแล้วเราก็ดูว่าลูกของเราเนี่ยค่ะลงน้ำหนักเนี่ยได้เต็มฝ่าเท้าแล้วยังถ้าสมมุติว่าลูกค่ะเอาแขนเกาะได้แล้วก็ลงน้ำหนักนะคะเนาะได้เต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้างส่วนถามว่ารองเท้า หัดเดินส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแนะนำส่วนใหญ่ก็คือใช้เป็นเท้าเปล่านี่แหละในการที่เราฝึกแบบนี้ได้เลยให้น้องค่ะได้สัมผัสนะคะเนาะแล้วก็ทรงตัวนะคะแล้วก็ทำให้ลงน้ำหนักเท้าได้อย่างมั่นคงให้ลูกค่ะยืนโดยการที่แบบเนี่ยเท้าเปล่าๆแบบนี้ค่ะแล้วก็เกาะเครื่องเรือนแบบนี้เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าอยากรู้ว่าน้องอ่ะเกาะยืนได้แล้วอย่างเอาเกาะเครื่องเรือนนะคะเนาะแล้วก็ดูว่าน้องค่ะลงน้ำหนักนะคะเนาะสองข้างได้ดีแล้วอย่างทีนี้เราจะมา step นะคะในเรื่องของการเกาะยืนอันดับแรกก็คือว่าเราค่ะจะต้องให้น้องค่ะนั่งก่อนเนาะและนี่คือจะเป็นของที่เราต้องการให้น้องเกาะยืนแล้วของเล่นนะคะจะอยู่บนของอันนี้นะคะเราก็จับน้องค่ะลุกขึ้นยืนฟืบนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราค่ะจับน้องลุกขึ้นยืนเวลาที่เราจับน้องลุกขึ้นยืนเราจะต้องไม่ให้ตัวของน้องค่ะไปพิงกับวัตถุนั้นนะเพราะไม่เช่นนั้นคือมันจะไม่สามารถฝึกยืนได้เพราะว่าน้องพยายามทิ้งตัวของน้องค่ะไปกับวัตถุนั้นเราจะต้องจับน้องค่ะลุกขึ้นยืนเท้าสองข้างของน้องค่ะคือวางทิ้งน้ำหนักสองข้างได้แล้วเอามือของน้องนะคะเนาะจับไว้ตรงนะคะ วัตถุที่มั่นคงแข็งแรงนั้นในลักษณะแบบนี้คือเอาแขนจับนะเอาแขนจับนะไม่ให้น้องเอาตัวของน้องค่ะทิ้งไปแบบนี้ไม่ใช่เอาแขนจับแบบนี้แล้วก็เอาของเล่นนะคะมาหลอกล่อทางด้านหน้าแบบนี้อ่าอันนี้คือในเรื่องของการที่แบบฝึกลูกเกาะยืนก็คือเป็นแบบนี้เลยทีนี้ต่อไปอันนี้ฝึกให้ลูกตั้งไข่ ตั้งไข่ก็คือว่าจะเป็น step ที่ต่อจากการที่ฝึกให้ลูกค่ะเกาะยืนการตั้งไข่คือเด็กจะต้องเป็นยังไงคะเด็กจะต้องไม่เกาะอะไรแล้วเด็กจะต้องสามารถที่จะปล่อยมือจากวัตถุนั้นๆแล้วสามารถยืนทรงตัวอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งเราจะฝึกให้ลูกตั้งไข่ได้อย่างไรเราจำอันแรกได้ไหมที่ว่าจับลูกลุกขึ้นยืนแล้วก็เอาแขนลูกค่ะเกาะที่โต๊ะนั้นๆแล้วก็ลงน้ำหนักทั้งสองข้างอ่านะคะอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าจริงๆต้องเป็น feel ประมาณนี้นะคะแล้วของอ่ะจะอยู่ตรงนี้ของเล่นจะอยู่ตรงนี้ให้คุณแม่ค่ะเอามือของคุณแม่นะคะจับ ที่ข้อมือของน้องแล้วก็ค่อยๆถอยห่างนะคะจากโต๊ะออกมาอ่าเห็นไหมคะจากเติมตอนแรกจับอยู่อย่างนี้แล้วเราค่ะต้องการให้เขาค่ะตั้งไข่ตั้งไข่ก็คือว่าจะต้องเอาข้อมือของน้องนะคะเนาะออกห่างจากโต๊ะฟึบนะแล้วก็ให้น้องค่ะทรงตัวอยู่ได้แป๊บหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะเราค่อยๆปล่อยมือ นะคะพอเราค่อยๆปล่อยมือค่ะอาจจะต้องมีหนึ่งคนนะคะมาหลอกล่ออยู่ทางด้านหน้าหรืออาจจะแบบตบแปะตบแปะนะคะอยู่ทางด้านหน้าหรือเราจะอยู่ทางด้านหน้าลูกแบบนี้ก็ได้แล้วก็ตบแปะตบแปะลูกนะคะแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะจะต้องเอ่อมีความปลอดภัยด้วยนะเผื่อน้องค่ะล้มตัวลงไปแล้วแบบก้นกระแทกหรือว่าเจ็บอะไรพวกนี้ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือในเรื่องของการที่ตั้งไข่คือ feel ประมาณนี้ต่อจากการเกาะยืนเลยทีนี้ถัดไปพอตั้งไข่เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเนาะเราก็จะฝึกเข้าสู่กระบวนการคือจับลูกยืนจับลูกยืนในที่นี้คือน้องค่ะจะต้องสามารถที่จะ ผ่าน step แรกได้ก่อนแป๊บหนึ่งนะถ้าสมมติว่าน้องอะค่ะคือเกาะของแล้วปล่อยมือห่างแล้วก็อยู่นะคะโดยการที่แบบไม่ใช้มือเกาะของได้แป๊บหนึ่งแล้วถึงเป็น step ของการที่ฝึกลูกยืนการที่เราจะฝึกลูกยืนก็คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะจับลูกยืนเกาะของอ่าเอาแขนปล่อยออกมานะคะเนาะจากนั้นก็คือว่า ปล่อยน้องนะคะออกมาแล้วก็มีแขนเอาเอาตบแปะอยู่ทางด้านหน้าหรือเอาของเล่นนะคะมาหลอกล่อทางด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะน้องก็จะค่อยๆเรียนรู้นะคะแล้วก็จะสามารถที่จะฝึกแล้วก็สามารถที่จะยืนได้นั่นเองโดยทั่วไปน้องก็จะสามารถที่จะยืนได้ที่อายุประมาณสักหนึ่งปีค่ะคุณแม่คะอาจจะเร็วช้าแตกต่างกันออกไปโอเคไหมคะ